ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เอาทีนี้พอได้เดี๋ยวก็เชิญนั่งสมาธิค่ะทีนี้นั่งสมาธิที่ข้างเดียว ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม
ลมหายใจเข้า
คุณพระสงฆ์
ลมหายใจออก
คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 ทีนี้ก็เอามือลงมือขวาทับมือซ้ายไว้นะคะนั่งให้
ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธรรม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรมชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะผลิบาน ดอกไม้ผลิบานบนพื้นดิน ธรรมะผลิบานทั้งโลก ฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกล ขอเพียงเธอหันมา พระธรรมจะคลี่ห้องใจ ดังดวงดอกไม้แห่งธรรมชูช่อสวัยผลิบานตระการไปทั่วทั้งโลกา ขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์ ขอให้เธอเบิกบานในธร รม และขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อน้อมนำให้พระธรรม ชี้ทาง ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีธรรม ที่ใดมีทุกข์ ที่นั่นมีทาง ที่ใดมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ที่ที่ธรรมะพลิบาน ดอกไม้พลิบานบนพื้นดิน ธรรมะพลิบานทั้งโลก ฉันจะเผยแผ่พระธรรมไปให้ไกล ขอเพียงเธอหันมา พระธรรมจะคลี่ห่มใจ ดังดวงดอกไม้แห่งธรรมชูช่อสวัยพลีบานประกาศไปทั่วทั้งโลกา ประกาศไปทั่วทั้งโลกา
ผู้สูงอายุทุกคนนะคะ ค่ะ ไม่ถูกเทียนกัน และจัด กัน เรา ก็เรียกเราไปมาไม่ที่นะคะ ค่ะ วันนั้นก็ ที่ดำไม่ใช่แอบถ่ายที่ว่า เรา ที่เทียนตัวเองไม่ได้ ใน ที่ถ้าคุณการเลือกเราก็ต้องเช็คโชว์ เรื่องของตอนนี้ได้เลย เป็นอย่างต้องไป ได้เลย ไม่ใช่ ที่ไม่
พอทราบอายุขวัญตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังงาบวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โทใครจะเชื่อว่าแม่คุณเหลืออายุมากแล้ว40ยังแจ๋ว นะแจ๋วเสียจนหน้า 50อีแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอน45หอยแม่แก้มทองหยิบ50ดูสิยังสวยขอเสียง50หน่อย วู้ ชะ อะ เยอะ ฝั่งนี้เป็นไง โทใครจะเชื่อว่าแม่เป็นเพื่ออายุมากแล้ว30ยังเจ้าเสีย หน้าเจ้าเสียจนหน้าเจ็บ อีแม่มะพร้าวเนื้อตันแล้วน้องเอ๋ยมันเอามาตอน35ห้อยแม่แก้มสองหยิบ40ดูสิยังสวย50ดูสิยังสวย60ดูสิยังสวยเอา20 20ดูสิยังสวย70ดูสิยังสวย
เย้ คลิปจบแล้วนะคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าสนุกและอยากกดติดตามพวกเราเนี่ยทำยังไงคะคุณนาย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราได้ที่ช่อง Super Dance Studio ค่ะ วิธีการ Subscribe ทำไงคะ ทุกคนก็แค่เข้าไปที่เว็บ youtube.com นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า Super Dance Studio นะคะ จากนั้นก็กดรูปกระดิ่งสีแดงนะคะ เท่านี้ก็จะติดตามพวกเราได้แล้ว เวลาเราลงคลิปเต้นใหม่ๆ ก็จะไม่พลาดก่อนใครเลยนะคะ ไว้พบกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ลุยสวนยกนิ้วให้ กินไป เก็บไป สนุก ไอ้ นวลเอ๋ย พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย เก็บคนเดียวไม่ ไหว นี้ลำไยลูกถูกเลย รักกัน เจ็บระกำชอกช้ำเสียท่า พี่จ๋าพี่จ๋าไม่น่าหลอกกัน หัวใจพี่นี้ถนนจนเสีย
เราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรร่วมกัน
จะเป็นตาตา เป็นแม่เพียงเดียว หัว ช้า เราจะไม่ นาน ขอบคุณมากๆ ที่รักที่เป็นคนดี ขอบคุณค่ะ